สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ว่าดวงชะตาในช่วงปีหน้าเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ช่วงปีหน้ามีอิทธิพลของไพ่หกดาบเข้ามาสถิตอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของการเดินทางข่าวทางไกล ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง ธุรกิจด้านการสื่อสาร หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำทุกรูปแบบนะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น รวมถึงบางคนอ่ะอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ หรือการปรับเปลี่ยนธุรกิจรูปแบบใหม่ๆปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะ ก็ยังเป็นปีนะที่ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ หรือให้การสนับสนุนกันอยู่ แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งอ่ะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกด้วยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาสร้างแรงกดดันแหละนะคะ หรือเข้ามาพูดใส่ร้ายป้ายสีนะคะ หรือมีเรื่องของคำพูดที่ไม่ค่อยถูกหูเท่าไหร่ในช่วงปีหน้า แต่ก็มองว่านะคะ ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไร เพียงแต่ตัวเองต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเอง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสแน่นอนนะคะ ฉะนั้นในตำแหน่งของผู้ใหญ่ในช่วงปีหน้าให้รอบคอบนะคะ เรื่องของการประสานงานกันนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องให้ระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยปรากฏขึ้น อันนี้ให้เป็นรอบคอบ ตำแหน่งของบริวารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของลูกหลานหรือบริวารลูกน้อง ถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะ น่าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาหรือนำข่าวดีมาให้ในช่วงปีหน้าด้วยนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ถือว่าส่งผลดีนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย น่าที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะ จะต้องได้ร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีแน่นอน ฉะนั้นห้ามไปมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีเด็ดขาดนะคะ ก็เป็นปีที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นปีที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ต้องรู้จักคิดแล้วก็ทบทวนนะคะ ในเรื่องของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ทบทวนในเรื่องของการทำงานด้วย ต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้าง แล้วก็ต้องใช้ความอดทนมากๆนะ โดยเฉพาะกับผู้ใหญ่เนี่ย หรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจเนี่ย อันนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะ จะทำให้เรื่องของโอกาสต่างๆนะคะ ยังเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับคนที่เกิดราศีพิจิกอยู่นะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้ามองนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นปีที่มีโอกาสแน่นอน แต่อาจจะมีเรื่องของปัญหาความล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะช่วงต้นปีนะ อาจจะล่าช้าบ้างหรือถูกเลื่อน ถูกชะลอออกไป นะคะหรือมีปัญหาติดๆขัดๆในช่วงต้นปีบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการทำงานนะคะหรือมีเรื่องของการทำงานที่ยังต้องลงไปแก้ไขนะคะในช่วงปีหน้าอยู่นะคะแต่ก็ถือว่าธุรกิจการงานจะสามารถควบคุมได้แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสนะคะที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกอยู่นะคะไพ่การทำงานที่ปรากฏขึ้นนะคะก็ยังปรากฏไพ่ราชินีไม้หรือไพ่เจ้าชายไม้นะก็คือเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือความกระตือรือร้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสุภาพสตรีนะคะหรือเรื่องของบริวารเนี่ยยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นแล้วก็ทำให้โอกาสทั้งโอกาสใหม่หรือโอกาสเก่าๆเนี่ยนะคะหรือคนเก่าๆเนี่ยยังกลับเข้ามาให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดีอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะถือว่าเป็นปีที่จะมีเรื่องของรายได้นะคะที่ดีเข้ามาหรือการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินเกิดขึ้นบางคนอาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากทางไกลหรือการเงินที่มาจากการลงทุนหรือการทำธุรกิจนะคะซึ่งยังส่งผลในเรื่องของรายได้หรืออาจจะมีการเงินพิเศษปรากฏขึ้นด้วยนะคะซึ่งก็ยังถือว่ายังเกิดโอกาสที่ดีหรืออาจจะมีลูกค้าประจำอ่ะซึ่งยังมาติดต่อธุรกิจการงานก็ยังทำให้เกิดการเงินเข้ามานะคะในช่วงปีหน้าอยู่นะคะรวมถึงอิทธิพลของไพ่เก้าเหรียญเนี่ยยังเข้ามาอยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉะนั้นการเงินยังถือว่าโดดเด่นแต่สิ่งที่ต้องรอบคอบนะคะในช่วงปีหน้าก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะในเรื่องของการเงินเพราะก็มีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้านหรือการซ่อมรถนะหรือปัญหาด้านการเงินด้านผลประโยชน์หรืออาจจะมีการซื้อหรือการขายทรัพย์สินมีค่าบางอย่างออกไปในช่วงปีหน้านะคะฉะนั้นการเงินยังต้องควบคุมค่าใช้จ่ายอยู่เพราะว่าตำแหน่งไพ่การเงินถือว่าดีนะเก้าเหรียญนะก็คือคนที่มีเจ็ดเหรียญขึ้นไปอ่ะนะถือว่าส่งผลดีคนที่เกิดราศีพิจิกมีเก้าเหรียญยังไงการเงินก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าตำแหน่งการเงินไปถูกกดทับนะคะในตำแหน่งของไพ่ดาบนะก็หมายความว่ายังเป็นปีที่เราถูกกดดันด้านการเงินน่ะหรือมีโอกาสที่จะถูกควบคุมถูกตรวจสอบนะคะหรือมีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ฉะนั้นก็ให้รับฟังไว้แล้วก็ให้ไปรับข้อประกันถ้ามีเรื่องของการเงินหรือกำไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ให้วางแผนจัดการในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนให้ดีนะจะเกิดโอกาสนะคะที่ส่งผลดีมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนี่ถือว่ามีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักต่างวัยนะคะหรือว่าพบรักทางไกลนะคะหรือว่าพบรักกับการติดต่อธุรกิจการงานหรือมีคนชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้รวมถึงคนเก่าๆอ่ะก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในช่วงปีหน้าด้วยนะคะแต่สำหรับคนโสดแล้วความรักอาจจะยังไม่ค่อยที่จะราบรื่นหรือสดใสเท่าไหร่นะคะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะยังต้องรอบคอบในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเพราะยังมีเรื่องของปัญหาติดขัดนะคะหรือความไม่ราบรื่นเกิดขึ้นอยู่นะซึ่งในเรื่องของความรักนะคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะใจเย็นๆในเรื่องของการพัฒนานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของความรักการคบซ้อนด้วยนะคะหรือชีวิตรักที่อาจจะต้องแบบรอบคอบอะสำหรับคนโสดนะคะฉะนั้นมองว่าความสัมพันธ์มีโอกาสแต่ยังไม่ค่อยลงตัวนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังนะคะ กลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แต่ก็เป็นปีที่ต้องรอบคอบเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ปัญหารักแทรกซ้อนเนี่ยนะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องของมือที่สาม หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยลงตัวเลย อันนี้ก็ยังต้องปรับกันให้เยอะๆในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะ ต้องปรับช่วงเวลาให้ตรงกันด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาโรคกรดไหลย้อนอ่ะ บริเวณทรวงอกหรือเต้านมนะคะ แล้วก็ ในตำแหน่งของช่องท้องกระเพาะอาหาร ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็ไตนะคะ กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบได้นะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับในเรื่องของแบบนอนให้เป็นเวลา พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารนะคะ ให้เป็นเวลาด้วยนะคะ จะทำให้สุขภาพส่วนนี้ดีมากขึ้น อาการอักเสบในลำไส้นะคะ ผิวหนังเป็นผื่นคันนะคะ รวมถึงบางคนนี่แบบเป็นปีที่อยู่เฉยก็ อยากจะปลีกวิเวกอ่ะเป็นโรคซึมเศร้า อยากอยู่คนเดียว รู้สึกเหนื่อยกับชีวิตงานงานการเงิน แล้วก็ความรักนะคะ รู้สึกอะไรก็ไม่ลงตัว มันก็คือเรื่องของอารมณ์แหละ ปัญหาเรื่องของฮอร์โมนต่างๆ อันนี้ก็ยังต้องไปปรับด้วยนะคะ ต้องดูแลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้ดี คิดว่าสุขภาพร่างกายไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพียงมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์นะคะ หรือว่าเรื่องของสภาวะแวดล้อมนะคะ หรือว่าคนในตำแหน่งต่างๆ ยังเข้ามากดดัน ทำให้เรารู้สึกเบื่อ เซ็ง แล้วก็เหนื่อย พอเรามีความรู้สึกเบื่อเซ็ง แล้วก็เหนื่อยปุ๊บ มันก็ไปกระทบกับเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพจิตใจเนี่ยนะคะ อาจจะค่อนข้างเหนื่อยหน่ายในช่วงปีหน้า ฉะนั้นต้องสร้างในเรื่องของความกระชุ่มกระชวยนะ ให้กับตัวเองด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายก็จะได้มีความแข็งแรงแหละ แล้วก็ไปสู้กับเรื่องของปัญหาต่างๆ ได้อย่างลงตัวนะ ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ฤาษีปรากฏขึ้นนะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ดูมาเนี่ยทุกคนแต่ละราศีเนี่ยนะมักจะมีไพ่พระหรือไพ่ฤาษีปรากฏขึ้น ฉะนั้นมองว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยทุกคนจะผ่านพ้นไปได้แหละปัญหาทั้งเรื่องงานการเงินความรักสุขภาพจะผ่านพ้นแล้วก็แคล้วคลาดทุกคนเลยนะ แล้วก็จะเข้าไปสู่ในเรื่องของศาสนาหรือเรื่องของการทำบุญหรือการปรับจิตของตัวเองหรือปลงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเราจะเห็นสัจธรรมที่แท้จริง แล้วก็มองโลกแห่งความเป็นจริงได้ชัดเจนด้วยนะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าในช่วงเดือนไหนนะที่คนที่เกิดราศีพิจิกเองนะอาจจะต้องรอบคอบในช่วงเดือนมกราคมที่ถือเป็นเดือนที่เหนื่อยที่สุดละสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะ ถูกกดดันด้วยนะ ถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะ มีความล่าช้าในเรื่องของการทำงานเป็นเดือนที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆด้วยนะคะ บางคนก็ ใช้คำถูกใช้คำพูดรุนแรงนะคะแล้วก็คนที่ราศีพิจิกเองในช่วงเดือนมกราคมนะถึงแม้จะเป็นคนที่ชอบพูดอะไรตรงๆแต่ต้องตรงอย่างเกิดประโยชน์นะไม่ใช่ตรงแบบสร้างความแบบศัตรูอ่ะอันนี้มันจะไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลยฉะนั้นต้องเป็นคนตรงที่มีเหตุผลน่ะตรงที่แบบพูดเพราะๆอ่ะนะคะถ้าเราใช้วาจารุนแรงนะคะมันก็อาจจะเกิดผลเสียแต่ในทางตรงกันข้ามกันก็อาจจะเป็นเดือนที่เราเจอคนลักษณะแบบนี้ใจหินใจแคบเข้ามากดดันพูดให้เราแบบเสียใจนะคะแล้วก็ยังนินทาเราอีกนะคะก็เป็นเดือนที่รู้สึกว่าจะเหนื่อยที่สุดนะคะทั้งเรื่องของการงานด้วยฉะนั้นต้องใช้ความอดทนแล้วก็ตรวจสอบเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดีแล้วระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือเพื่อนด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะมีปัญหานะมกราคมอันนี้ให้รอบคอบนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็ไม่โดดเด่นเลยมกราคมมันจะมีปัญหาต่างๆรวมถึงปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงเดือนนะคะกุมภาพันธ์นะคะถือว่านะเป็นเดือนที่การทำงานจะติดขัดหรือล่าช้าเหมือนกันนะโดยเฉพาะโครงการบางอย่างอาจจะถูกเลื่อนหรือถูกชะลอออกไปนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเกิดขึ้นอันนี้ให้ยืนอยู่บนความรอบคอบนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่การเงินยังเข้ามาอยู่แต่จะมีปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์รวมถึงค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะอาจจะเกิดขึ้นด้วยนี้ให้ระมัดระวังนะคะความรักก็ไม่ค่อยลงตัวด้วยในช่วงนี้นะคะพอเข้าสู่ในช่วงเดือนมีนาคมไปแล้วนะคะคนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะจะเริ่มลุกขึ้นมานะคะในเรื่องของการสร้างโอกาสให้กับตัวเองละโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจการงานอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการทำงานนะคะซึ่งจะลงไปนะคะสู้ในเรื่องของการทำงานด้วยตัวเองเลยนะคะถ้าทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะในเรื่องของงานการเงินนะคะหรือในเรื่องของความรักต่างๆจะเริ่มดีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมพอเข้าสู่ในช่วงเดือนเมษายนแล้วนะคะธุรกิจการงานก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างละเกิดการเจรจาเรื่องของสัญญาเรื่องของโอกาสเรื่องของความสำเร็จการเริ่มต้นนะคะเริ่มที่จะส่งผลในด้านดีโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามานะคะนำข่าวดีนะคะหรือเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของดวงการทำงานให้กันด้วยพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะคะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการได้เจอคนเก่าๆอาจจะเจอลูกค้าเก่าๆนะหรือว่าคนเก่าๆอาจจะกลับมาติดต่อธุรกิจการงานได้เจอเพื่อนเก่าหรือว่าบริวารเก่าๆนะคะอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานนะคะจะเกิดการเคลื่อนไหวนะเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะหรือว่าอาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือนด้วยนะคะซึ่งก็ส่งผลดีในเรื่องของงานหรือธุรกิจมากๆในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะเป็นต้นเดือนที่เราต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงยังมีเรื่องของปัญหานะคะเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของการทำงานอาจจะเคลื่อนไหวยากสักหน่อยนึงนะคะแต่พอเข้าสู่กลางเดือนมิถุนายนไปแล้วการทำงานจะเริ่มเคลื่อนไหวดีมากขึ้นละแล้วก็ทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะพอเข้าสู่เดือนกรกฎานะคะ สิงหาคมนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะเกิดโอกาสในเรื่องของการทำงานเหมือนกัน โดยเฉพาะธุรกิจที่เราพูดคุยเอาไว้แล้วอะนะคะ จะทำให้มีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของสัญญาต่างๆนะคะ หรือเรื่องของการเริ่มต้นต่างๆ นี่จะเข้ามา เข้าสู่เดือนกันยายนตุลาคมนะคะ การทำงานก็จะเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็จะส่งผลในด้านดีสิ่งที่เรารอคอยจะเป็นจริงหรือบรรลุผลนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมนะคะ เดือนนี้ให้ระมัดระวังปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือการเจรจานะคะ ให้รอบคอบแล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ก็มองว่าจะเป็นปัญหาระยะสั้นแหละนะคะ แล้วก็จะทำให้นะคนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะ ยังเกิดโอกาสในเรื่องของงานหรือธุรกิจอยู่เพียงแต่ช่วงปลายปีนะคะ สองเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ยังเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่ หรือการแข่งขันด้านธุรกิจการงานยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นต้องทบทวนนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็พยายามกระตุ้นในเรื่องของความรู้สึกหรือการทำงานของตัวเองด้วย จะทำให้นะคะ ในเรื่องของโอกาสต่างๆ ยังวิ่งเข้าหาในช่วงปีหน้าอยู่นะคะ จากนั้นก็มองว่าไพ่โดยรวมแล้วนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในช่วงต้นปีแหละนะคะ มกราคมกุมภานะคะ พอเข้าสู่มีนาคมไปแล้ว ทุกอย่างจะเริ่มดีมากขึ้นละ มันจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วส่งผลในด้านดี แต่ก็ยังต้องปรับตัวปรับความคิดอยู่สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนคือกลางปี โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนเนี่ยเหนื่อยหนักปัญหาเยอะนะคะ แต่พอเข้าสู่กลางเดือนปุ๊บทุกอย่างเริ่มราบรื่นละนะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเราต้องลงไปทำด้วยตัวเองอะลงไปแก้ไขด้วยตัวเอง ควบคุมงานด้วยตัวเอง ทุกอย่างก็จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะ ยังเป็นปีที่เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะแนะนำอะไรเพิ่มนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังบ่งบอกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่การทำงานของคนที่เกิดราศีพิจิกยังโดดเด่นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ส่งผลที่ดีแล้วก็เกิดความก้าวหน้า โดยเฉพาะคนที่ทำงานหรือทำธุรกิจกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ถือว่าส่งผลดีค่ะส่วนในเรื่องของการเงินไพ่ยิปซียังบอกว่านะคะ ถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตาม จะสามารถแก้ไขปัญหาการเงินไปได้ แต่ถือว่าเป็นปีที่ยังต้องเหนื่อยเรื่องของการหาเงินหรือสร้างรายได้อยู่นะคะ แต่ความสามารถหรือความขยันนะคะ หรือในเรื่องของความมุ่งมั่นจะทำให้การเงินหรือรายได้ดีๆยังเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีหรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ซึ่งก็ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีนะคะ ก็อาจจะบอกว่าในช่วงปีหน้านะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ อาจจะต้องแบบใจเย็นๆน่ะสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะมีเรื่องของข่าวลือแปลกๆนะคะ หรือว่ามีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ โดยเฉพาะความรักต่างวัยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็มองว่าความสัมพันธ์อาจจะยังแบบต้องใช้เวลานะ ในเรื่องของการพัฒนากันไปก่อน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานี่ต้องปรับความสัมพันธ์กันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะ แล้วก็ เรื่องของความดื้อรั้นทิฐินี่แหละอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะกระทบกระทั่งกันได้นะคะ อันนี้ก็ไปปรับกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็จะเตือนนิดนึงนะคะ ก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียดนี่แหละไพ่เดอะมูนนะคะ โรคเครียดโรคคิดมากโรคกังวลใจความกลัวนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของปัญหาภายในร่างกายอ่ะน้ำเหลืองไม่ค่อยดีของเหลวในร่างกายอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบด้วยนะคะ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นนะคะ ต้องลดความเครียดลงนะคะ แล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพร่างกายจะได้กลับมาฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ไม่ควรนะ เดินทางไปสถานที่โคจร หรือที่ค่ำๆมืดๆคนเดียวอ่ะ มันจะเกิดอันตรายนะคะอ่านะคะ ก็ถือว่านะคะ เป็นปีที่คนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนมีนาคมไปทุกอย่างจะเริ่มดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสมากขึ้นนะคะ ในช่วงปีหน้าด้วย สิ่งที่เตือนกันก็คือปัญหากับผู้ใหญ่ หรือว่าต้องไปทบทวนความคิดของตัวเองนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องของงานหรือธุรกิจนะ จะทำให้เติบโตมากขึ้น ตำแหน่งที่ดีนะคะ ก็เข้าหาแล้วกัน ก็คือตำแหน่งของบริวารนะคะ หรือว่าตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ยังเข้ามาส่งเสริมดวงชะตากันอยู่นะคะ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ และก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์หรือกดติดตามนะคะ ปภาวรินท์ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ จะมีเรื่องของคลิปดูดวงนะคะ ออกมานะคะ ส่งให้กันทุกๆเดือนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดราศีมังกร จนถึงราศีธนูในแต่ละเดือนนะคะ จะเป็นการเปิดไพ่เจาะดวงกันนะคะ อย่างละเอียดด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ แล้วก็ปีนักษัตริย์กุลเนี่ยนะคะ ในแต่ละเดือนก็จะออกมาให้กันได้รับชมนะคะ อย่างละเอียดด้วยนะ รวมถึงคนที่เกิดในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ถึงวันพุธกลางคืนนะคะ แล้วก็มีการเจาะช่วงอายุด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ในเรื่องของดวงชะตาได้อย่างแบบรอบคอบอะนะคะ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เพราะว่าในเรื่องของการตัดสินใจบางอย่าง หรืออารมณ์ที่ว้าวุ่นน่ะ เมื่อเราได้รับฟังคลิปแล้ว หรือได้ดูในเรื่องของการเปิดดวงแล้ว ไพ่ยิปซีท่านก็จะชี้นำดวงชะตา ทำให้เราเริ่มมีความคิดแปลกๆ ทำให้เราอารมณ์เย็นมากขึ้น แล้วก็อาจจะมองหาหนทางออกนะคะ ได้อย่างดีด้วยนะคะ ก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ดีนะ สำหรับคนที่เกิดนะคะ ราศีพิจิก คนไหนที่มีความคิดอยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำทุกรูปแบบนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทางไกลนะคะ หรือว่าธุรกิจด้านการขนส่งทำได้เลยนะ จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ธุรกิจที่เน้นในเรื่องของการบริการทุกรูปแบบด้วยนะคะ ธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืน ช่วงเช้ามืดนี่ทำดีหมดเลย เป็นตัวกลางตัวแทนนี่ดีหมดนะ แต่งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้านวิชาการเนี่ยนะ อาจจะต้องรอบคอบนิดนึงนะ ต้องไปหาความรู้เพิ่มนิดนึงนะ ก็จะเกิดโอกาสในอนาคตแน่นอนนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองขอให้ไหลมาเทมาสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกและคนทุกราศี คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ร่ำรวยเงินทองและก็ร่ำรวยความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ ขอให้ยิ้มเข้าไว้นะคะ สู้เข้าไว้นะคะ จะเกิดความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ ทุกๆวันนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ